มาดูกันว่าวันนี้ บ้านพี่เขาตุนของกินอะไรกันบ้างเนาะ ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับสะใภ้ตุรกีค่ะ ที่ตุรกีตอนนี้ก็คืออ่าห้ามออกนอกบ้านเนาะก็คือห้ามออกนอกบ้านโรงแรมปิดขนส่งปิดรถทัวร์ปิดสายการบินภายในประเทศปิดเราก็เลยจะมาพี่ก็เลยจะมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะแต่ละบ้านที่ตุรกีนะเขาตุนอะไรกันบ้างมันก็จะออกรกๆหน่อยเนาะเพราะว่าอย่างว่าเนาะก็มันก็จะมีตู้ค่ะแต่ของพี่มันก็ไม่ได้ตู้เก็บอาหารสักทีมันก็เป็นตู้เก็บทุกอย่างอะนะอย่างแรกก็ขาดไม่ได้คือกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ <laughs> นั่งอยู่นั่งอยู่กระดาษทิชชู่ค่ะ นะ ต่างชาตินะที่ขาดไม่ได้คือกระดาษทิชชู่ค่ะกระดาษทิชชู่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าคือมันก็ toilet paper เนาะ นี่คือ purchase กระดาษทิชชู่ ขาดไม่ได้เลย นี่ก็ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่เยอะมากค่ะอยู่ทางนี้นะคะแล้วก็อยู่ข้างบน ข้างบนตรงนี้ก็เป็นกระดาษทิชชู่หมดเลยเนาะ แล้วก็ มีชาค่ะชาตุรกีเช้าๆจะชาเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยเนาะ ชาเนี่ยก็จะมีที่ อีกสองแพ็คนะอีกสองแพ็คคือแพ็คใหญ่ๆเลยในตู้ในครัวอันนี้ก็คือเยอะเกินแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรโคโลนยาเนาะ โคโลนยา เอ่อน้ำยาโคโลนยาโคโลนอะเอาไว้ฆ่าเชื้อเอออันนี้ก็จะมีนะคะแต่ก็คือจะมีทุก ทุกมุมของบ้านเนาะ ต่อไป เดี๋ยวพี่หมุนให้ดู นี่ค่ะบรรดาเขาเรียกว่าอะไรที่นี่เขาเรียกมากาน่านะ ก็เป็นพวกของแห้งค่ะเป็นพวกเส้นสปาเกตตี้เนาะ เส้นสปาเกตตี้ก็จะมีเส้นสปาเกตตี้ ก็จะมีเยอะอยู่ค่ะมีหลายแพ็คอยู่นะอยู่ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีตัวข้าวบาเล่ค่ะข้าวบาเล่ตัวนี้ มีอยู่ เยอะอ่ะก็คือเขาซื้อมาหลายแพ็คเหมือนกันสักสี่ห้าแพ็คได้อะค่ะแพ็คหนึ่งก็โลหนึ่งก็ประมาณห้าโลได้ก็อยู่ได้ตัวนี้เอาไว้เป็นหุงข้าวตุรกีได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเอาไว้ทำซุป ทำซุปเนาะ แล้วก็จะมีอ่าขาดไม่ได้ค่ะข้าวโพดแห้งเอาไว้ทำป๊อปคอร์น ถึงเราอยู่บ้านเราก็จะไม่ขาดเขาเรียกว่าอะไรอะของกินกรุบกริบเนาะ ทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกห้ามขาดทิชชู่เปียก น้ำมันค่ะน้ำมัน น้ำมันพี่มีอยู่สาม สามขวดก็เขาเรียกว่าอะไรขวดละห้าลิตร ก็สิบห้าลิตรมีแล้วก็มีในครัวด้วยเนาะแล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไร มะกอก มะกอกดำนี้ที่บ้านทำเองค่ะ เขาเรียกว่ามะกอกดำไว้กินเป็นอาหารเช้ามีอยู่สองกระปุก นะคะ แล้วก็จะมีพวกเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูอีกอีกคือมันจะมีอีก อีกข้างล่างก็คือนี่ พี่ก็ดึงดึงตู้ออกมาให้ดู นะคะมีเอ่อ มีข้าวค่ะ ข้าวมีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่แพ็ค นะคะข้าวมีอยู่สิบโลข้าวมีอยู่สิบโล น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายขาดไม่ได้เลยน้ำตาลทรายมีถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยอยู่สองถุงนะอันนี้คือที่บ้านพี่นะบ้านอื่นเป็นยังไงพี่ไม่ทราบ นะคะน้ำตาลมีอยู่หกโลค่ะขาดไม่ได้คือมาม่า มาม่าเหลืออยู่แพ็คเดียว ลูกชายชอบกิน นะคะแล้วก็เป็นพวกเนี่ยข้าวโพด อันนี้เอาไว้ทำซุปค่ะเขาเรียกว่าเมอร์เจเม็กมันจะมีทั้งสีเหลืองสีส้มและก็ สีเขียว นะคะไว้ทำอาหารตุรกีทำซุปตุรกีได้แล้วก็มีมาคาน่าอีก แล้วก็จะมีพวกของสดค่ะของสดเนี่ยจะมีในตู้เย็นเนาะ นี่แหละ และมีแป้งค่ะบ้านไม่มีแป้งสักขนาดเนี้ย มีแป้งขาวธรรมดาสิบโลแล้วก็มีแป้งที่เป็นแป้งโฮลวีตเนี่ยค่ะ แป้งโฮลวีตน่าจะประมาณ ยี่สิบโลได้อะก็คือถุงขนาดเนี้ยเป็นกระสอบขนาดเนี้ย นะก็คือที่เนี่ยก็ต้องทำขนมปังกินเองค่ะจะออกไปซื้อข้างนอกก็ได้เหมือนกันแต่ว่าช่วงเนี้ยเขาเป็น ประเภท deadline ห้ามออกนอกบ้านไงทุกบ้านก็จะทำขนมปังพวกขนมปังพวกเค้กอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้ำมันน้ำตาลนะคะแป้ง ไข่ไข่จะมีอยู่สาม สามแพ็คก็จะขาดไม่ได้เลยเนาะ ถ้าพูดถึงราคาก็ทั่วๆไปค่ะไม่ไม่อะไรมากเนาะราคาก็จะไม่ คือมันจะมีดีดขึ้นสูงก็มีเนาะแต่ว่าบ้านพี่เนี่ยพอ คนแรกที่ติดเขาก็ออกไปซื้อของเลย ออกออกไปซื้อของเลยก็คือไม่ต้องรอแบบ ปิดปิดประเทศแล้วค่อยออกไปซื้อของอะไรเงี้ยบ้านพี่คือไม่สบายคนแรก นางออกไปซื้อของเลยที่บ้านพี่แล้วก็ใส่ตู้ตุนไว้เลยก็คือราคาก็จะค่อนข้างปกติเราไม่ได้ซื้อของอะไรที่มันแพงมากแต่ช่วงนี้แป้งขาดตลาดแต่บ้านพี่ไม่มีปัญหาบ้านพี่แป้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปหน้านะคะพี่จะสอนทำขนมปังเนาะสำหรับใครที่ น้องๆที่อยู่ตุรกีนะคือเรากินข้าวไม่มีปัญหาหรอกแต่แฟนกับลูกเนี่ยสิจะกินอะไรคนที่บ้านเนี่ยสิจะกินอะไรอย่างเราเนี้ยเราต้องกินข้าวเขาก็ต้องกินขนมปังเนาะสอนทำขนมปังดีกว่าในคลิปหน้านะคะลองทำตามกันดูนะขนมปังของพี่เนี่ยบอกตรงมันไม่ใช่ขนมปังแบบไทยไม่ต้องนวดมือไม่ต้องนวดสกล้ามขึ้นไม่นวดค่ะพี่ไม่ชอบนวดแป้งนะพี่ไม่ชอบนวดแบบแป้งเหลวๆนวดขนาดนั้นไม่ต้องเราทำขนมปังสัญชาติตุรกีสไตล์ตุรกีนะให้คนตุรกีกินแล้วมันจะเป็นขนมปังแบบทิ้งไว้ได้แค่วันสองวันแล้วคุณก็ทำใหม่ เพราะคนตุรกีเขาเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือเขาไม่เขาจะไม่ทิ้งไว้นานหรอกเขาก็จะวันสองวันเขาก็หมดคือไม่ต้องทำตุนไว้เยอะคือเราทำใหม่ได้ทุกวันอะขนมปังใหม่ๆมันจะดีกว่าขอมีแป้งเป็นพอนะคะแล้วคลิปที่แล้วอย่างเงี้ยไก่หมด ไก่เขาเรียกทาวุกนะถ้าอยากได้ไก่แป้งเขาก็เรียกว่าอุ่นเดี๋ยวคลิปหน้าอีกอีกคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาสอนว่าเอ้ยถ้าแป้งเนี่ยคุณจะเรียกว่าอะไรเพราะว่าน้องบางคนซื้อจากอินเทอร์เน็ตไงถูกไหมถ้าซื้อจากอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาษาตุรกีภาษาอังกฤษมันก็จะส่วนน้อยถูกปะเออหรือว่าไปร้านค้าเล็กๆอย่างเงี้ยหาของไม่เจอบอกไปเลยว่าเราอยากได้อะไรนะคะอย่างเงี้ยดีกว่าเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ก็ คือ เนาะอยู่กันอยู่บ้านกัน อยู่บ้านกันอย่าเพิ่งออกไปข้างนอก เนาะมีอะไรก็กินแบบนั้นแหละนะจ๊ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ